ก้องซด พชร์มู
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะของดอกบัวคู่ ช่วยให้ปากหอมปากสะอาดดีต่อเหงือกและฟัน คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ สูตรดั้งเดิม
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัย ช็อปมาเนียได้ของถูกใจจะสั่งทางไหนก็สะดวก ไม่ว่าจะเป็นช็อปผ่านไลน์ช็อปง่ายแถมได้ point หรือว่าจะช็อปผ่านเว็บก็ช็อปได้สนุก ครบทุกความต้องการกับสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ ที่การันตีคุณภาพโดย MCOT ให้คุณได้เลือกช็อปในราคาสุดคุ้ม ได้ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆ ไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อน ปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งอะใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ก้องซด พชร์มู